สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับ Ford Ranger ตัวนี้เป็น 4 ประตูเกียร์ธรรมดานะคะ สีดำดุๆแบบนี้กับ ตัวนี้เป็นกระจังหน้าเหล็กแฮมเมอร์ มาดูค่ะว่าเราแต่งอะไรให้รถคันนี้บ้าง ไปชมกันได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับ Ford Ranger ตัว 4 ประตูเกียร์ธรรมดานะคะ ชุดแต่งด้านหน้านี่ที่เห็นเลยก็คือเป็น กันชนเหล็กแฮมเมอร์นะคะ มีแท้ง ข้างล่างกันหินนะคะ สีแดง ตัวนี้ลูกค้าเลือกได้ว่าอยากได้เป็นสีอะไรนะคะ ตัวนี้รถสีดำลูกค้าเลือกเป็นสีแดงค่ะ มีห่วงด้านหน้านะคะโอเมก้าด้านหน้า2ห่วง พร้อมกับ ตัวนี้มีไฟตัดหมอกเพิ่มนะคะ จากเดิมมี1เราเพิ่มเป็น2แล้วก็งานค่อนข้างเนียนมากๆเลย ของใครที่บอกว่าไม่เนียน ตัวนี้ ช่างทำได้เนียบมากๆ ตัวนี้เป็นไฟมาสแตงนะคะ มีครีบฉลาม3ครีบ แล้วก็ มี ไฟ daytime ให้ด้วยนะคะ เพิ่มความสว่างเพิ่มความปลอดภัยนะคะ ตัวนี้สกู๊ปบนฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้เป็นของงานฟิตนะคะ เป็นสีดำด้านพร้อมตัดกับสีดำเงานะคะ สวยมากๆเลย ตัวนี้ แรกตัวนี้แปลกๆ แต่ก็สวย เป็นคล้ายๆเป็นระบบคอมพิวเตอร์เนาะ ตัวนี้ยางเป็นยาง all terrain นะคะ เหมาะกับทุกสภาพถนนเป็นลาย 6 ก้าน Maxxis 700 Bravo AT นะคะ ดูแข็งแรงทนทานมากๆเลย ใครชอบแนว นี้ก็จัดเลยค่ะ คิ้วล้อเป็น 6 นิ้วมีหมุดนะคะ ชุดครอบแก้มตัวนี้ไม่ได้มากับตัวรถเดิมๆจะเป็นสีโครเมียม เราเปลี่ยนเป็นดำด้านให้ลูกค้า ตัว ประตูเนี่ยเราเป็นกาบข้าง ถ้าลูกค้า request มาเราก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะ ตัวราวหลังคาตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำเหมือนกันนะคะ roll bar Outlander พร้อมกับตะแกรงข้างบนสายออฟโรดนี่ก็ จัดเลยแบบนี้ขนของได้เยอะจริงๆ ลายกราฟิกด้านข้างเนี่ยลูกค้าเลือกเป็นของลาย Raptor จริงๆเรามีหลายลายนะคะ สามารถ request มาได้ ตัวนี้นะคะเป็นกันชนท้าย เซ็นเซอร์ 4 จุดยังใช้งานได้ปกตินะคะ ครอบไฟท้ายเราก็ติดตั้งให้ ตัวกันชนท้ายมีห่วงโอเมก้าให้ด้วยนะคะ แล้วก็ดาบท้าย ครอบดาบท้ายเป็นรูปดาบเนาะ ตัวนี้รวมๆแล้วก็มีเสน่ห์ค่ะ แต่งไม่เยอะ ฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีค่ะ 40 60 นะคะ ลูกค้าที่ค่อนข้าง อยากให้มัน วิสัยทัศน์ในการขับอ่ะ ก็ฟิล์มประมาณนี้เลย นะคะ มีครอบฝาถังน้ำมันให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เราก็ติดตั้งให้นะคะ ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์มาก ถ้าใครสนใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูจูนด้วยนะคะ แล้วก็จะมี รูปภาพ คลิปดีๆมาให้ชมเรื่อยๆนะคะ วันนี้ครูจูนก็ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ